เป็นยังไงล่ะชีวิต อย่าเพิ่งพูดสิว่าคนนั้นสบาย คนนี้สบาย ต่างชีวิตเนี่ยมันก็ต่างกัน คุณเป็นนกบินอยู่บนฟ้า มองลงมาเห็นปลาอยู่ในน้ำ ก็บอกว่าปลาสบาย มันคงจะเย็นพิลึก ไอ้ปลาสิ มองเห็นนกอยู่บนท้องฟ้า มันก็บอกว่าเป็นนกนี่สบายเนาะ อยากไปไหนก็ไป บินไปไหนก็ได้ ก็งั้นน่ะชีวิต มันสบายต่างกัน มันลำบากต่างกัน ไอ้ปลาน่ะ ลองมาเป็นนกดูไหม จะได้รู้ว่านกมันอยู่ยังไง แล้วไอ้นกน่ะ ลองมาเป็นปลาดูบ้างไหมล่ะ จะได้รู้ว่าปลามันอยู่ยังไง แล้วคุณก็จะรู้ว่าชีวิตเนี่ยแม่งไม่สบายตลอดชีวิตหรอก มันมีทั้งลำบาก มีทั้งสบาย ปะปนกันไปนั่นแหละ